สวัสดีค่ะ สวัสดีครับด้วย สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สองสาวหนุ่ยบ้านผือหาของป่าเด้อค่ะ เสาร์นี้ระวังรอเวลาที่จะไปส่งพ่อใหญ่จัดเปิดไปโรงเรียนเฮาก็สิมาเบิ่งความสามารถพิเศษของพ่อใหญ่จัดเปิดกันเด้อค่ะ แล้วเปอร์มีความสามารถพิเศษทำอะไรได้บ้าง
อะไร
นอน
นอน
นอน กับอะไร
กิน กิน
กิน
กิน
อืม แล้วก็อะไรอีก
ตาเรียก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 
ตะเล่น
ตาเรียกตาดู
อืม
ตาเร็ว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 โอ้ย
นี่ค่ะ ได้ละ
ไปแล้ว
อาจัดเปอร์จะมาแสดงความสามารถพิเศษด้วยการร้องเพลงให้ทุกคนฟังนะคะ เอาเลยค่ะ หนึ่ง สอง สามเอารออยู่ ไอ้หนุ่มไอ้นั้นก็ได้เร็ว เพลงไอ้หนุ่มไอ้นั้นก็ได้ หนึ่ง สอง สามยิงเนาะจัดเนาะ
มากินขนมเลย
เอากินขนมอยู่ อ่ะถ้ากินขนมเสร็จเรียกนะคะ ได้ไหมคะ ดิฉันจะได้ไปถ่ายคุณ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สองสาวหนุ่ยบ้านผือหาของป่าเด้อค่ะ มื้อนี้เปิดคลิปบ่เห็นหน้าอีหนุ่ยเด้อพี่น้อง อ่าเห็นอยู่ป่าเลยนะคะมื้อนี้เฮามาลุ้นมึงมาลุ้นกันค่ะว่าหนุ่ยสิหมานบ่หมานนำหาเห็ดหาเห็ดเอ่อหยังเกาะเผิ่งไต้ไก่ไปส่งลูกค้าเด้อค่ะ มันคือใบใหม่พี่น้อง เลยบ่มีไผเห็นมัน โอ้ยังดีอยู่เลย ยังแข็งอยู่เลยค่ะ สองดอกเต็มตายังวะพี่น้องแต่ไข่เลยพี่น้องดอกหนึ่งอืมสองดอก สวยๆจ้าอืมดอกหนึ่งโอ้ยค่ะดอกหนึ่งมันดอกหน่อยลงหน่อยลงพี่น้อง สองจุ่ม เออจะเป็นเพาะเมื่อวานเนาะ คือสิดี หูยังแข็งอยู่ ถือฝนค่ะ ฝนตกเบิดคืนเลยค่ะ นี่ก็เห็ดเลยเนี่ย อืม ขายาวๆ กำลังสิโผล่ผลดินนี่ ขายาวสำได้นี่ นี่ งามๆ ยุงกัดพี่น้อง มาทุกมืออยู่เลย แต่เห็ดก็ยังบาน อู้ยหยังวะ บ่เฮาบ่เห็นแหมพี่น้อง มึงกระตามื้อนี้มีแต่เห็ดบาน จุ่มบ่ค่อยปานใด จุ่มไม่ค่อยเยอะ บานอีกแล้วครับ บานสวยนะครับ อืม นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง โอ้ ดอกใหญ่ เดี๋ยวก้อนหนึ่งพี่น้อง อู้ สามดอก สวยๆเลยค่ะ เอาแน่ เอาไว้ไปเป็นเห็ดร่วม
เก็บเฮ็ดหยัง
ห่วย เก็บเห็ดผึ่งด้วยนี่ เห็ดปวกพี่น้อง อืม บ้านเบิดพี่น้อง สิบ้านกลางคืนฝนตกใส่ โอ้ย ขัดเอาแต่ดอกงามๆเนี่ย ดอกได้ขี้หลายเฮาก็บ่เอา อืม ถ้าได้เมื่อวานนะ งามเลย หนัก น้ำหนักดีเลย ถ้าได้เมื่อวานนี่ อย่างงามเลย ถ่ายรูปก่อน เก็บเห็ดเขาไข่ อืม สวยงาม เห็ดไข่หนึ่ง เห็ดเปียกออกหลายอยู่ได้พี่น้อง เห็ดเปียก เห็ดปวกแม่ไม้ <coughs> บ้านเพื่อนเห็ดเปียกนี่เห็นบ่ เห็นหลังมันเปียกบ่ ผลงานมื้อนี้พี่น้อง สิ่งที่อยากได้ก็คือเห็ดผึ้งไตไก่เนี่ยแหละค่ะ มันขาดอยู่กิโลหนึ่ง ปีนี้มันเป็นปีที่เห็ดออกบ่ค่อยหลาย หมายถึงเห็ดผึ้งไตไก่เด้อค่ะ ออกน้อยกว่าทุกปี ทุกปีนี่อู้จะแม่นหลาย แล้วปีนี้เห็ดออกสานำนะคะ อย่างงาม เห็ดก่อแดง ปวกแม่ไม้ เก็บโดยแม่ไม้ เอ้า แม่ไม้หลายอีหลีว่ะ <laughs> พี่น้อง ปวกแม่ไม้ ไปไปมามา ตะไคร้อีกแล้วนะจ๊ะ โอ้ยยุง โอ้ยยุงครบ เปิดพี่น้องเห็ดผึ่ง ดอกใหญ่คักนี่ หนึ่งดอก โอ้ย โอ้ยตัวนี้จะเอาจังไดนอนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดกล่องก่อนอีกดอกหนึ่ง เห็นไหม ข้างในอีก เอาไปเลย โอ้เห็ดถ่าน เห็ดถ่านใหญ่ เห็ดถ่านใหญ่หรือเห็ดถ่านเลือดนะคะ เป็นยังจะเอ่ยว่าเห็ดถ่านเลือด เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะเป็นสีแดงโอ้เดี๋ยวยุ่งครบหนา นี่ค่ะสักพักหนึ่งมันจะเป็นสีแดงมองนี้นี่ นะคะ ส่วนจะมีสองดอก ดอกหนึ่ง กำลังงามๆเลยค่ะ เห็ดถ่าน เลือด เออ นี่ เป็นเลือดแล้วพี่น้องเห็ดถ่านเลือดหรือเห็ดถ่านใหญ่นะคะ สะอ้อนเห็ดตัวนี้พี่น้องนี่ เห็ดหนามุม บ้านพื้อบ่กินนะตัวมึงน่ะมีแต่ไข่ใหญ่ๆบ้านพื้อบ่กินได้พี่น้องนะ นั่น พูน แม่นเบิดเลยโพนนี่ เฮ้ย มีแต่ไข่ใหญ่ๆ เก็บดีกว่าคือสิม่วนดีไหมพี่น้อง <laughs> มึงที่ไร ให้มึง นี่เห็นบ่ มีแต่ไข่ใหญ่ๆไอ้บ้านพื้อกิน เหี้ยนี่บ่กินล่ะ ขักแห้ง โอ้ยน้ำ แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง เสียวให้เขาไข่ดอกนี่ ไม่ได้ลีลาเด้อ นี่เสียวดอกนี่จ้า นะ นี่ก็ดอกหนึ่ง อ๋อติโถ จะเป็นงามเด้อพี่น้อง ฮิปออกมา ออกมาเลย เป็นก้อ มาอีก อืม ฮิป โอ้ เฮ็ดได้จังไงอยู่แท้ นี่อีกดอกหนึ่ง สามดอกอีม กลับบ้านแล้วพี่น้อง เข้าป่านั่นออกป่านี่มาโผล่ที่ป่าเห็ดขมค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ